เมนูเฮามื้อนี้ก็มี
อ่า
มีหอยมีลูกชิ้น
มีหอยมีลูกชิ้น
แล้วก็มีปลาปลาเผา
อ๋อ
ปุ้นนี่แหละ
กับกระปุ้น
แยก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  บ่ต้องเว้าหลายแยกแยก
เออไปใช้เจ้าจิ เออ
ขอทางแหน่
เออเห็นบ่
ไม่ทำไปที่
เออเออเออ เอาพี่น้องเนาะหลังจากมาแต่ทำบุญนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ทางบ่แสนก็จัดชุดใหญ่เนาะ อ่าเลี้ยงข้าวน้ำซ้ำปลาทางทีมงานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็รวมตัวอีกคือเก่าเนาะ อ๋อตัว สวัสดีเด้อ สวัสดีปีใหม่
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดี
เบิ่งแน่
โอ้
สบายดี
นี่เบิ่งแน่
ยกำลังกำลัง
อย่าเฮ็ดจังซั่นแม่น่ะ
ได้หาหาเรือนเลยเด้
หอนลงใน
ห้าเดือนบ่
หาเรือน
เออถูกพ่อกับของข่อยเนาะของข่อยห้าคือกัน เอ
เด้
อสบายดีเด้อเนาะสบายดี
อ
แม่ครัวเพิ่นกำลังลุกกลัวอยู่
แต่ทีมงานแม่ครัวบ่นี่เนี่ย
โอ้ยมาฮอด
เอาสบายดีเด้อทางนั้นแม่ครัวเด้อ
ทีมงานครอบครัวเนาะ
<laughs> ทางแม่ครัวเนาะปู้ย
มาแล้วก็พากันใส่หม่อมม่อมเลย
เต็มที่เลยเนาะ
เหลือได้ไหม
เอา เอาไวๆหน่อยเด้อหิวเลยเด้อ
โอ้โห
เออ
ไปยันจานปิวมาแถวนี้อีก
เออ เออข่อย
โอ้ยได้ดีดิ
ข่อยยังยังยืนแต่เฮิงยังบ่ได้เว้าเทื่อนะที่บ่
เออเอาเสียแต่มาเบิ่งชื่อนี่ไก่
เออ แต่ว่าที่ว่าเอ้าก็เฝ้าแล้วก็มาเฮ็ดแม่บ่ได้
เออมาเบิ่งซื้อ
บ่มาให้กำลังใจ
ช่วยเขาเจ้าช่วยเขาเจ้าว่าเบิ่งแต่หูดูแต่ตาที่ว่าจะคุ้มไม่ได้ไรเว้ย
เออ <laughs>
โอ้ยเนาะ
ทาง ทีมงานแม่ครัวพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อตัว อ่าจะหนักจะเต็มพี่น้องเอ้ย
ปุ่นกับแบบแบบลวกเอานะกับปุ่น
สลับซับสี
เป็นเป็นลวกเอาบ่
แบบไหม้กินแบบไหม้ได้กับปุ่น
เอ อ เอามันคือมีคือมีสองสีบ่แซน
โอ้สองสีเลย
เอ่อสีม่วงนำ
เสสวนไปมากกับเสสวนไปมากกับเสสวน
โอ้มีมีมีหยังแน่มื้อนี้น่ะ
เมนูเฮามื้อนี้ก็มี
อ่า
มีหอยมีลูกชิ้น
มีหอยมีลูกชิ้น
แล้วก็มีปลาปลาเผา
อ๋อ
ปุ้นนี่แหละ
กับกระปุ้น
แยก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  บ่ต้องเว้าหลายแยกแยก
เออไปใช้เจ้าจิ เออ
ขอทางแหน่
เออเห็นบ่
ไม่ทำไปที่
เออเออเออเนาะ มีหอยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไป จัดบ่บัดนี้ กินบ่บัดนี้
อ่าจะโต๊ะจะตั้งบ่บัดนี้เนาะ
ให้ข้างอยู่บ่ไอ้หมอน เด้อ เอา
อ๋อตัวเนาะ
ไปบ่นี่
จานเอา
กำลังเตรียมพี่น้องเนาะมีหอยแครงอีกเนาะ กินกับพุ่งบานอีกแล้วข่อยมื้อนี้เนาะ
เอาบานรถนะ
อ๋อข่อยกินลายเลย
เออกินกินนะ
<laughs> กินก็กินนะว่าซั่น
กินได้คะแนนจะห่อเมื่อบ่
โอ้ห่อพร้อมเลย
กินก่อน
เออห่อพร้อม
กินก่อนอย่างกินก่อนอย่างห่อ
เห็นบ่
สองคนเด้อ
เออ
ดูสองคนว่าไปไปอยู่ห่อเมื่อตอนแม่ข่อยเด้
เออ
เออ
อยู่ที่เฮาสองคนได้อยู่
ลูก
เดี๋ยวกินอิ่มก่อนกินอิ่มก่อนอย่างห่อ
ลูกบ่ เอ อ <laughs> ต้องต้องว่าเรื่องนี้ก่อนเนาะ
เออต้องเอาไปที่ก่อน
เออ
กินอิ่มมันก็เบิดแล้วบ่ได้ห่อแล้วเนาะ
เออ
ไว้ต้องห่อไว้ก่อน
<laughs>
ต้องเตรียมไว้มันจะคงจะใดเห็นไหม
บ่จะ โอ้โหว่าไงกินที่นี่เนี่ย
เจ้าสิว่าโอ้เป็นเงินบ่เสียยังกินบ่อิ่มเนาะ
เออนะ
แม่นแหละเนาะ
อ่าว่าหยอกว่าเชี่ยวกันดอกพี่น้อง
โดยโดย
แม่นพี่น้องบ่หยอกว่าหัวกันไปพี่น้องเนาะ
เมื่อเป็นไปได้ก็ห่อไว้ดีๆแหละ
อืมบ่บ่หยอกเกมไปดีบ่
หยอกกันว่าหยอกกัน
<laughs>
ฮะ โอ้ไว้แล้วเกิดแล้ว
งานดอง
ปีใหม่ปีใหม่
งานดองงานดอง
ปีใหม่ปีใหม่
อ่า
เออได้ยายด้วยบ่
เอ่อ
ว่าน้องอีน่าสิเกิดอีก
พอแล้วพอแล้ว
ว่าครับเกิดเกิดสามเทื่อแล้วนี่เนาะเกิดบัดนี้เนาะ
พอแล้วโอ้ยเห็นว่ากันเนาะ
ยายด้วยบ่
เออ
เกิดทีเดียวก็พอ
แต่ยายพร้อมกันไหม
เออเออเออ
ไปใช่ไหมมาเซ็ต
เกิดเรื่องอะไรจะมามูจูว่าหาแล้ว
<laughs> มันจะเกิดเรื่อยใช่หรือเปล่า
เออ
อันนี้อันนี้เกิดยากบ่บัดนี้
เออ
มาเด้อพะยา
เออ เออไปไปเอาของไหน
บ่ได้
หึ
เอากระตุกนั่นเราเคยโยมจะได้หลายเนาะ
เสิร์ฟบ่ งานนี่เป็นงานสามัคคีได้เนี่ยเห็นไหม
ใส่ใส่ใส่กระโตกเลยเนาะ
เออโอ้ยมามาเลยมาเลยกินได้มาเลย
มาเอาเอามือ
มาเลยต้องเฮ็ด
มือหิวเลย
เฮ็ดซอยกันนี่
เอาไปไป
เออ เป็นสามัคคีกันนะนี่นะ
ใส่ มุมใดเจได้ เอาซื้อหุ้นบ่
วันสะลู
ทำไมอาจารย์มาจับพักจับพักค่ะ
อ่ะเอามีก่อน
เอามีคนคนได้เลย
อ้าวเนาะ
เพราะเราว่าเช็ดย่างกายพุ่นนะให้คือนั่งหลายที่เจถึงหัวใช่
เออ เออเอาสบายดีเด้อทางในเด้อ สบายดีเนาะสบายดี เออสบายดี อ๋อตัว โอ้
เบิ่งแต่หน้ามันท้องโตโตแล้วเบิ่งแม่กลัวเข่ากันกับหน้า
<laughs>
กินได้ข้าวปุ้นเนี่ยก่อน
เดี๋ยวปุ่นบ่ อ๋อตัวเอาของอาหารว่างกินกระปุ่นไปก่อน
แย่งว่าอ้วนนะ เข้าได้เถ่าเอ้ยสุขาว
อึ๊บนี่พี่น้องเนาะโอ้กระปุ่นกระปุ่น หรือว่าขนมจีนเนาะ เอาเอาน้ำน้ำท่านได้มาเด้อ มาจากกระปุ่น อ่ามาจากกระปุ่น
คนเองที่บอกเอาปั่นดิวดิ
เฮ้ยเบิ้งให้ข่อยอำเด้อ
ปั่นดิวกันก่อนเนาะ
เบิ้งให้ข่อยแหน่ เออข่อยรออยู่บ่ในในคลิปน่ะ
จังว่าแล้ว
ปอให้ขึ้นแน่น่ะ
<laughs>
โอ้ย
อ๋อที่โทรทัศน์ใหญ่เนาะ
ได้บ่ชื่อเจ้าของ บอกหมายว่าคือมารอแท้ ตัวไปเด้เนาะ
<laughs> อืมทางนอกไปหน่อยเนาะอ๋อตัว นี่ก็ เนื่องจาก <coughs> ปีใหม่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังมุน
เนี่ย
มีทั้งแหล่ทั้งดำเลย
เฮ้ยมามาครบได้มั้นี่นะ
มันคือหลายเลยไร คนนะเขาอ่ะ มันคืออย่างหลายๆเลย
ข้างนอกเด้
ทั้งหมด มันหนาวไอ้น้อง
คนคนมามากินอยู่ใน
แม่โม
เฮ็ดเป็นสองแถวเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ เฮ็ดเป็นสองแถวเลย เฮ็ดแถวยาวเลย
กินมีมือนี่เนาะ ปีใหม่
อ่ะอ่ะ เอาเอายาวมาเลยเนาะเอายาวเลยบ่
ยาเลย เสิร์ฟเสิร์ฟเอาไปเนาะ เอาแบบบริการเอง
บริการเจ้าของเลยนะ อึ๊บ เบ็ดเบ็ดเบ็ดสามัคคีเนาะ
สามัคคีกันได้มือนี่น่ะ
อันนี้คือสามัคคีช่วยกันแต่ง
<laughs> อ๋อสว่างบ่สีแดงกับสีขาวบ่ สีแดงกับสีขาวสว่างกันบ่ <laughs> อ่าๆสว่างกันโหอยากกินเหล็กกินขาวเนาะ แต่ซับกันถึกแล้ว
ได้ของกินแล้ว
อ้าว
มาได้กินแล้ว
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดี
โอ้มื้อนี้ลูกลูกอ่ะน้องมานำบ่มื้อนี้ น้องสลามานำบ่เออหลาน
เพื่อนกับชีหกเลยเด้อ
เออหกหน่อยเนาะนึงเนาะบ่เป็นหยัง
เฮ้ยพออยู่เนาะ
<laughs> เนาะ เอาลูกชิ้นบ่บัน
พอเลยเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี สิได
เอา
พร้อมได้บ่
แยกย้ายแล้วครับบัดนี้
ได้
เออ
เงี้ยสิน่ะ
ฮะ บ่เห็นบ่กินก่อนบ่เอาบ่เห็นบ่จ้ะ
กินก่อนจังเงี้ย
เออกินก่อน เอาเกียมเกียมซะเกียมซะครับกินก่อน
โอ้ยผมบ่ได้กินแต่ถึงแล้วนี่
โอ้ของมากบ่นี่น่ะ หอยกับเมียนี่ตอนได้มักกว่ากันนี่
โอ้เมียนะ
เมียเนี่ยเนาะเออ
ไปก่อนเจ้าบอกให้ยาวเจ้านี่
เออแต่มันก็ตาเขียวอ่อนมากมาทางนั้นน่ะ
โอ้ยข่อยก็มักเมียข่อยพุ่นแล้ว
เออเด้อ
มักแห้งขนาดเมียนี่
เออ เออไปเมียอยู่นะ เออวันนี้ทำจัก
โอ้ย
ทอนทอนจากกันเลยบ่ เอออยากได้ลายอยู่พี่น้องเนาะมันมือบ่ว่างเนาะ เฮ้ย พอแล้วบ่
ลงพูดเลย เดี๋ยวมันเนี่ยห้องกันห้องกันเลยเนาะ
เออกินข้าวกันเลยมันถึงสบาย
เด้อเด้อเด้อหน้าตาเด้อ ชึบ
ป้าเราไม่ได้กิน
โอ้ยันป้าบ่ได้กินลาย <laughs> อ่าเชิญทางในเชิญทางใน
เฮ็ดแถวเดียวเลยบ่
เฮ็ดแถวยาวเลยเด้อ
เออดู
เบิดเบิดแต่ว่า
เอากับว่านี้อันนี้เอาไว้ เออว่าอันนี้
เอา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 ปลาเผา เฮ้ย เอาเฮ้ยลูกชิ้นบ่
ก่อนเนาะเฮ้ยขอบคุณเนาะคืออะไร
เอาเอานั่นก่อนเอาปลาบ่
อืมเอาไป
เออปลากำลังตัด
อ่า
ตัดครึ่ง
เด้อเด้อ ยังจักจานลูกชิ้นยังบ่พออีกสองจานเนาะ ทางแม่ครัวกำลัง สารวนกันอยู่พี่น้องเนาะ
ตัด
อืม
เจ้าได้เป็นตัดอันนี้นะ ไปเลยเบอร์เจ้าได้นี่นะ
เอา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 
ต้องเอาคนหนึ่งผู้เดียวเนี่ยได้มีจานเดียว
เฮ้ย เก่งใจเลย
ใช้ตัวนี้พิเศษได้เนี่ย
นั่นนะใจตรงกันบ่
รักเดียวใจเดียวว่าเลย มาคนเดียวกันบ่
เอาพี่น้องเนาะ ถือว่า ช่วยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย เออเข่าเลยเถอะเนาะ ทิบเข่าทิบเข่า เฮาเฮาอยากทิบเข่าได้เฮา
เฮาหิวเข่า
เฮาหิวเข่าเด้พี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยเปล่า
เฮ้ยนั่งก็ได้
เออเด้อน่ะตาเด้อเอาเข้านี่ เข้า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  โอ้เข้าพร้อมเลย อ่าเข้าพร้อม
เอ้ยตัวนี้แหละตัวนี้ก็ได้เนี่ยเนาะ
เฮ้ยประสาทตัวนี้มาปูได้
ผู้สาต่อออกมาผีบ่คือยังบ่เบิดอยู่
เบิดเบิดแล้วบ่ป่ายังบ่
ยังยังตัวหนึ่งบ่อย ไม่ไปทางเขาเนี่ยมีบ่เท่านั้นน่ะ เนาะยกไปเบิ้ลเบิ้ล เออยังนะ
ฮะ
ตัวนี้ไปไปไปมีคนหลังไง
เออพอแล้วป่าเบิดแล้วพอแล้วป่าเบิดแล้วว่าซั่นเออเบิดแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ
ตัดเครื่องนี่น่ะหมดต้นมาตัดเครื่องของปูนกับ
อ่าๆมาพี่แล้วบัดนี้เนาะเอาเข้าพี่น้องกันเนาะเอาคนเข้าไปอีกเข้าอีกเฮ้ยเข้าเข้าพ่อกันอยู่บ่
น้ำมันเติมกันได้ไหมวะ
เข้าฮอดกันอยู่บ่เข้านะ
จกเอาใส่เด้อเขาก็สิกินจกใส่อันจานเลย
ฮะแม่
อ๋อกินห้องกินอะไรนี่นะให้เมียนะเฮ้ย
ยายกันพี่ก็ได้ ฮะ
เมียดิ
เนี่ยหาย
เมียหายแล้วบ้านนี่
มีหายบ่
ตามหาเมียดิ
เอามาจิเนาะ
เออกินจะพูดป่ะ
อืมเอ๊ะพนันทนมาทนมา
จะมาป่ะ
เออเออเอาจิตเอาเต็มที่เลยลูกเมียก่อนจะได้กินเลย
อ่าที่อ่าที่ลูกเมียไปยังไม่ได้กินเลยเนาะ
เออเอาหยอกอยู่ซื้อเด้อมาจิเด้อโดยโดยกินข้าวเด้อเนาะ
คือเขาจะกินเพื่อเจ้าหลายๆ
เออขอบใจหลายเรื่องครับเด้อขอมาคนฉันละเอามาหยอกโอ้โหกันไปพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวก็มีคนถาม
เฮ้ยเอาดีเด้ออย่าสั่นเด้อเฮ้ย
โอ้ยคือจังสันเนาะ
เฮ้ยอย่าสั่นหลาย
ลืม
เฮ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
โอ้
แก้วแข้งบ่ได้จนจนเมื่อยแบบ
เอาเราจะได้กินสบายนี่มันมีสูตรได้
มีแต่เอาค้อนผักเอาเนาะ
ขอถากเขา
แล้วมันกินยาก้
โอ ยเนาะ
กินยากได้จ้ะ
เออถึงแล้วถึงแล้วดึงไปพูดอ่ะให้รับไปก่อนให้รับไปก่อนอ่าสามีไปก่อนอ่าอ่าอ่า
มันนั่งไงลูกให้ไปนั่งมันตู้ไป โอ้เป็นรอบสุดท้ายเนาะ
เอ้าอย่าพาตี้อย่าพาเหยียบ
เอาสิเอานี่ออกก่อนเลย
เอาเสียตุ้มต้นได้อยู่บ่เนี่ย
ต้นก็ได้
ตุ้มต้นได้บ่นี่
ต้นใครอยู่ในฝ่ายมันน่ะค่อย
ที่นั่งเอง
อ๋อตัวพี่น้องเนาะ เท่เบิดแล้วบ่เอาเลยเลยจะเลยจะเลยเอาเอากินข้าวเนาะ
โอเคไปลงสนเฮาบัดที่นี่เนาะมันว่าพ่อใหญ่สาลี
ฮะ
ไปลงสนเฮาเนาะ
เออเจ้าแนวมันได้เนาะ
มามาที่ยังเบิ่งนี่เนาะ
เอาไม่ครัวบ่กินบ่เออ <laughs> โอ้ยยังว่ากินครัวบ่กินที่จะดีแท้ไม่ครัวบ่กินเนาะไปไปไปมาเด้อมาเด้อผัวจะกินฮอดอยู่ฮะผัวจะตามหาอยู่ฮะ <laughs>
เอาต้นต้นก่อนบ่เจ้าของที่นั่นเอาต้นต้นได้บ่เจ้าของเนาะ
เฮ้ยเบิดแล้วบ่
ตำในปุ่ม
เด้อเด้อเด้อน่ะล้างเด้อน่ะสามีนาเด้อ
ฮะลูกชิ้นเบิดอะดิ
ไม่บ่
เบิดอะบ่
เฮ้ยเอาเอาทั้งพูดเด้อใหญ่มามันหลาย
ขอลูกชิ้นคืนหน่อยเด้อ
อันต้นทางนั้นวะ
อ่า
เป็นห่วงหมู่หลายเจ้าของไม่ได้กินซ้ำเว้ยเนาะ
เพราะ เพราะว่าเพราะว่าแถวนี้แถวใหม่เด้แถวใหม่แถวใหม่เออแถวใหม่บ่เป็นหยัง <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวสิพูดไปเสียเบิด
เอาใช้เจียวชีพูด
ข่อยบ่ได้ย้าย
เฮ้ยไม่ใช่นี่
ลิ้นเลือด
บ่บ่ค่อยกินผักบ่บ่ค่อย
ลิ้นเลือดลิ้นเลือดอย่าปากอย่าปาก
บ่กินผักบ่ <laughs>
เด้อเด้อเด้อแนมกล้องเอาบัดนี้เนาะ
กินน้อยคนเอาเด้ออย่าสนนั่นเด้อ
อ่าลงมือลงมือบัดนี้เนาะ
อ่าลงมือได้ลงมือได้เนาะ
พาเข้าสามัคคีเนาะอ่าในโอกาสปีใหม่พี่น้อง
อ๋อ
ได้ได้แบบ
เนาะทาง
แบบมือยาวนะ
อ่าแม่ฮักหรือว่าทางตู้นนท์เพิ่นว่า
นี่น้องนี่
อ่าอ่า
เนี่ยเดี๋ยวพ่อเนี่ยกัน
อ่าเจ้าพี่น้องเนาะอาสาพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ลำลาไปก่อนเด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางอ่าแม่ฮักทางแม่ตู้อนุนว่าซั่นเนาะขอให้ทางแม่อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหลายๆเด้อเนาะฮะ
ที่เจ้าบ่กินมื้อนี่ว่ะ
หั่นน่ะสิว่าจังซี่เลย
เจ้าว่าเจ้าบ่อยากมื้อนี้นะ
จะได้ก็เครียดข่อยเมื่อแล้วนี่ <laughs> เอาความเจ็บจะสิได้ความขายจะสิมีได้แม่เด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะวันนี้ปีใหม่ฟ้าใหม่เนาะขอให้แต่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอ่าในครอบครัวเนาะตลอดปีและตลอดไปได้อแม่เด้อเนาะสาธุอายุมั่นขวัญยืนเนาะร่ำรวยร่ำรวยปังๆเด้อเนาะฮะเบิดอ่าทางวัฒนีก็ขอขออนุญาตเนาะกินข้าวกินน้ำซ้ำปลาไปก่อนพี่น้องกันเนาะอ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ